ทักไทยเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อมาผูกกับสองสักูบันหน้าเลี้ยงแมนโบปะคิงอ่ะโบแมนปะนินปะนินปะนินหน่อยปะไนกัมีอะไรสักบึงผาบรรยากาศพี่นอนเฮือนนองตีเถือนมาตัวลาเลยน่มพี่น้อง สิ้ผ้าเลาะทุงมือนไงเลาะทุงไก่นี่พี่น้องเข้มเข้มเพื่อนออมีแต่ของกินของอยู่พมองไงกุ้งหูเสียดายแต่ไม่แเหลืองเบิง่งพี่น้องเข่าวลมงามเขา่ขา,ขาหน้าเขา่าหน้าตีนบ่าเคยได้ยินแต่เพิ่นว่าได้เมียกู้ซ้ำในหน้าตีนบ่าน,นี่แมียนกลัวปุถาววายดีบุจัก,กมันบ่าขี้โม่งมองไง อันนี้เขาเพียกอันนี้เขาชิเบเอ็ดบอกหร่านมาถเัวอพี่น้องกเกีียวเลยห่วงคว่ำหงไเถไ่ว่าจังหน่อยนี่เต็มได้พี่น้องเลย จังหน่อยปลูกพักใส่ได้แบบน,นี้ค่ะล้างจางออกเขาออกอาตัวเคื่องออกแล้วก็บดดนแล้วก็ปลูกพักใส่เต็มเบิดแถวนี้ค่ะนี่มันจะปลูกรุ่นเดียวได้เบิ่งนี่มะพีกนี่อันนี้เขางันอันนี้เพอได้กินอันนั้นไมนเท่อนเพื่อนน่ะอันนี้แมนอันเซาคูเอิญว่าอาเนาะอันนี้เนาะบมกพีก มันพลีกทีวบาเพื่อเกยปูกระเพื่อเอาขึ้นขนา้าหนาไว้ไว้พอได้เก็บกินนี่บางนะงามค่ะกะดิงามคัก ควมงามปาาตวฮันยะกะแหนมแรงๆไงพาพี่น้องเลาะ วันเอาปลาหน้ำขวานแน่นเฮ้ย,ยปลาที่ทุงท่งนาทุ่งนาแนมไปพังพูน โอ้ยแบกกุก้กยขึ้นมาแล้วทางนะต้นกล้อยอันนี้ตน้ตนผ้าต้นผ้าอันต้นเ้าดังเริมนะที่ว่าเมันแม่นเป็นต้นเผายิ่ยงใหญ่สูงๆแบงผาบรรยากาศเด้อวพี่น้องให้พี่น้องเห็นผาบรรยากาศตอนนี้ก็ะชิบเกือบสี่ม้วนแรกเนี่ยแหละเซาคูผาหล่อทงหล่อทาให้นะ ทางน้ากระม็นหน้าน้องสาวฝนบ้านหน้รราก่ายกับชีบมะมาณนี่เลยพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนตกลายมือลายเว็นแต่บ้านนี้หันหน้าบ่นถ่วมเนื่องจากว่ามันสูงแต่ความสูงแต่ว่ามันจะถ่วมแถวบึงแถวบรรึงลงไปมะลุมกระอ่อนเขา่ากระสอ,อ่อนแห่งนี้ ขวงามวงใหน่ๆเนะพวงดีโอ้โหโอ้เมาเ้อว้าวบรรยากาศภาควยพี่น้อง อากาศรอทุ่งอันนี้อันนี้ตรงหน้าอยู่บันศอกได้พี่น้องเดินนะค,ครไก่สวนแขวงสวรรค์เขตนะจ๊ะว้าวงามแีงอย่างนีแต่ว่าเสียงฝาหองคนสิตเช่าเวลา งามแหงอันนี้ันนยากาศดีแหง